สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ช่างทัด ทำสีฝาท้าย จะออกแบบมาเป็นแบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ อันนี้ผมแบบให้ช่างออกแบบให้เลยนะผม พอดีว่าคิดเองไม่ออก <laughs> ให้ช่างออกแบบให้เลย ไม่รู้จะสวยถูกใจ FC หรือเปล่าแต่สำหรับผมก็คือ ช่างชอบแบบไหนก็จัดเลยครับ แต่พวกจงอางอะไรอย่างนี้ผมออกแบบเองหมดนะ แต่อันนี้ให้ช่าง ออกแบบเพราะว่า คิดไม่ออกครับ มันยาก เราบอกเราออกแบบไปมัน เดี๋ยวมันจะกดดันช่างครับมันจะกดดันช่าง ไม่ใช่อะไรหรอกคือ ผมกลัวทำไปแล้วมันไม่ถูกใจตัวเอง <laughs> ไม่ใช่อะไร ผมกลัวพูดแบบออกแบบไปปุ๊บมันไม่ถูกใจตัวเองอ่ะแต่ถ้าได้แบบนี้ช่างเขาโพยแบบ ผมให้ช่างทำให้เต็มที่เลยนะคิดให้เต็มที่เลย ผมไม่ จะออกมาเป็นแบบไหนผมก็ ไม่ซีเรียสครับเพราะว่า มอบให้ช่างแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นสีรุ้งๆอยู่นะ
ดีเลยว่าอะไร
อันนี้ก็เป็นพวกตัวหนังสือ
อยู่ในไม่ที่ห้องนะ
เดี๋ยวเราดูช่างพ่น ยังไงต่อ
แหม ก้อนแม่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอยู่
กล้องหลังแม่งเมาเลย
เดี๋ยวมาต่อจิ๊กซอว์นะครับ
อ๋อ จิ๊กซอว์ โอ้ช่างจะต่อจิ๊กซอว์ครับ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันยังไงนะครับ <laughs> อ๋อ
เอ๊ะมันน่าจะได้ไป เร็วๆนี้แหละไม่รู้ได้ไปตอนไหน เก็บตังค์เลย
อันนี้ผม
เร็วๆ
ให้ช่างเป็นคนคิดค้นลายขึ้นมา
เก็บกู้
ถามว่า ออกจอมาสวยไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ต้องรอดูตอนเสร็จแต่ผมว่าสวยนะครับ ผมว่าสวยเพราะว่า ระดับช่างทัดแล้วฝีมือสุดยอดแน่นอน
กลับไปอยู่บ้านแล้วอยู่ว่าไกลบ้านเนี่ย
จิ๊กซอว์
อยู่ไกลลูกด้วย ลูก ลูกต้องไปห้าหม้อลูกเนี่ยไอ้ที่มันเป็นเรื่องนะ คือว่าเรากลับบ้านบ่อยแต่ว่าเราก็อยู่ใกล้ลูกเราบ้านเดียว ไกล นี่ไก่ขับห้าตัวนี้ที่รักเองเลย เรื่องอะไร
อ๋อดูครับว่า
เพื่อ
จะเป็นจิ๊กซอว์แนวไหน <laughs>
ตีรถตีอยู่หลายไง อ๋อ ว่าจะตีมันไงน้าตีก่อน
โอ้ เป็นจิ๊กซอว์จริงด้วยครับ
จะเอาแค่น้ำเพื่อความหลังนะ
ไอ้หนึ่งอยู่ป่ะถามไอ้หนึ่ง
อันยังจูค้างว่ะ ฮะ เนี่ยกูมัน
ลองดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนครับจิ๊กซอว์
มันก็ดีไม่รู้มัน
น่าจะยังไม่มีใครทำนะลายนี้
มันวุ่นวายอ่ะ
ไม่ใช่ ผู้หญิงใครทักมาว่ารู้จักคนนี้เปล่าโทรยังไม่โน่ เฮ้ยไอ้ที่จะทำไง ตอนนี้ไม่เยอะ เข้าไปที่ไหนมันไม่
เฮ้ย
แต่ละปีที่สวยงามมากเลยนะ
มันเป็นอะไรอะไม่ถาม
แล้วมัน
เอาคุยกับมันดีกว่า
แล้วมันยังอยู่ด้วยกันปะกับเมียมันนะ
อยู่เกมมันอยู่ ใช่ไหมเอาไว้ถามไอ้เก่งไอ้หนึ่งดีกว่าไอ้เก่งมันพูดกันใช่ไหม
คุยมันอยู่เนี่ยเพื่อเลิกงานแล้วคนปืนกระบะกัน ดูคนปืน ยัง เพิ่งทำถนนเสร็จ ไม่ได้มีแต่มาโป้จะ มีแต่เคลือบแล้ว ปีใหม่ใช่ว่าอ้วกแตกอ้วกตันในเราตั้งผม
แม้ไอ้หมูเขาไปทำอะไรไม่รู้
สุดยอดเลย
เก่ง เอาแค่เดินมา
ไปคุยมันใครจะต้องคุยมัน
ไม่คุยไม่ได้คุย
ไม่เอา
เออเนี่ยรู้กันเลย
ผมว่าออกมาสวยอยู่นะ ร้านนี้มีคนทำอย่างนี้ครับช่าง
ไม่มี
คิดค้นอะไร ผมว่าสวยดีเลย ต้องรอดูตอนแกะชื่อ
ไม่มี
<coughs>
ต้องรอดูตอนจบ
ประมาณนี้นะครับ เราต้องพ่นสีในจิ๊กซอว์ไหมครับ
ไม่ต้องแล้วครับ
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
ใช่
ก็เป็นสีรุ้ง
ใช่เป็นสีลุ้งเลย
นี่ป่ะ อ๋อครับ
ว่าเดี๋ยวพอเราแกะมาปุ๊บมันจะอยู่เป็น background พื้นหลัง
ครับอันนี้เหลือแต่โบอย่างเดียวนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะโบงเดียวครับ พอเราตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็แกะโบพ่น แกะโบพ่นจบปุ๊บทีนี้ก็
อ๋อ
รื้อหมดเลย จบละ
ตัวหนังสือเสร็จ นี่เสร็จแล้วก็โบเสร็จแล้วโอเคครับ
มันจะซ้อนๆกันอยู่
ครับอันนี้มันยังดูไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ
ใช่ใช่
ต้องแกะดูก่อน สวยนะเดี๋ยวดูอย่างนี้ยังแบบ มันดู <laughs> ยังไงอะแบบ สวยดีอะชอบชอบชอบ ชอบเลยรักเลย <laughs> เรียบร้อย อ๋อต้องไล่เก็บอีกทีครับ หรือเปล่าอ๋อใช่อันนี้ทำขอบ
เออ ไอ้เนาะมันทำอะไรกันตั้งแต่ที่ไอ้ดู
นี่ครับผมก็ อยู่นานไม่ได้ครับเหม็นมากเลยตอนนี้ โอ้ โบ มองแทบไม่เห็นเลยครับโบ มีรูปโบด้วยนะข้างหลัง <laughs> สมใจ <laughs> สมใจ FC ปะล่ะ <laughs> ตอนนี้ผมดูไม่ออกเหมือนกันนะ FC ทุกท่านก็อาจจะดูไม่ออกเหมือนกัน เนี่ย <coughs> อันนี้ช่างเริ่มแกะแล้วครับตอนนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่า แกะ จะพ่นสีโบหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวเรามาดูตอนพ่นสีโบกันเลยนะครับ ดูที่ช่องที่เด็ดเสียนนท์ก็ได้อะเดี๋ยวช่องอีกคลิปหนึ่งผมจะเอาตอนแกะแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไป นี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ ดูไม่ออกเหมือนกันครับ FC ก็ดูไม่ออกผมก็ดูไม่ออก